สวัสดีครับสมาชิก FC แฟนเพจแฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็มีสูตร มาฝากสมาชิกอีกเช่นเคยครับผม เป็นสูตรเด่นบนตัวเดียวนะครับสถิติเดินมาต่อเนื่อง เดินมาแล้ว 23 งวดนะครับ เกือบปีหนึ่งเลย ครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปสำรวจสูตรพร้อมกันนะครับผม แล้วก็จะพาคำนวณงวดนี้นะครับว่าได้ตัวไหนพร้อมสูตรนะครับผม สูตรเริ่มเดินนะครับจากงวดแรกนะครับ งวดที่ออก 446 เนาะ ย้อนไปตั้งแต่งวด 446 นะครับ ผลคำนวณออกมาได้เลข 4 นะครับ ก็เข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะครับ งวดต่อมาผลคำนวณได้เลข 5 นะครับ ก็เข้าไปที่หลัก 10 นะครับ เลข 5งวดถัดมาได้เลข 9 ก็เข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะครับ งวดต่อมาคำนวณได้ 7 ก็เข้าไปที่หลักหน่วยเลข 7 นะครับ งวดถัดมาก็ได้ 7 อีก งวดนี้เข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับนี่ งวดถัดมาได้เลข 5 ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมาได้เลข 9 งวดนี้ก็เข้าไปที่หลักร้อยหลักหน่วย งวดถัดมาได้เลข 0 นะครับ เข้าไปที่หลักร้อย เลข 0 อันนี้เลข 3 เข้าหลักร้อยนะครับนี่เลข 3 เดี๋ยวจะพาคำนวณตอนท้ายคลิปนะครับผม อันนี้เลข 0 นะครับ เข้าไปที่หลัก 10 นะครับ อันนี้ได้ 6 ก็เข้าไปที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ ตัวนี้ได้ 8 เข้าหลัก 10 ถัดมาได้ 8 เหมือนเดิมก็เข้าหลักหน่วยตัวนี้นะครับ งวดต่อมาก็ได้ 1 เข้าไปที่หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ งวดถัดมาได้ 6 นะครับ ก็เข้าไปที่หลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้ 9 ก็เข้าไปที่หลัก 10 นะครับ งวดถัดมาได้เลข 0 เข้าหลัก 10 ตัวนี้ก็ 0 เหมือนกันหลัก 10 เหมือนกันนะครับ งวดถัดมาได้เลข 3 นะครับ เข้าไปที่หลัก 10 อีก เดินหลัก 10 มาต่อเนื่องเลย งวดถัดมาได้เลข 0 นะครับ ได้เข้าที่หลักร้อยนะครับ งวดถัดมาได้เลข 7 เข้าไปที่หลักหน่วย งวดต่อมาก็ 6 เข้าไปที่หลักร้อยและก็หลักหน่วยนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมาได้เลข 6 นะครับ เข้าไปที่หลักร้อยกับหลัก 10 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับแอด มาลงแบ่งปันให้สมาชิกนะครับเป็นงวดนี้ งวดแรกนะครับจะ นำไปพิจารณากันนะครับส่วนสูตรนะครับไปคำนวณพร้อมกันนะครับสำหรับงวดนี้นะครับผม คำนวณพร้อมกันกับแอดเลยพร้อมสูตรนะครับผม สูตรที่จะนำมาคำนวณนะครับก็จะใช้หลัก แสนนะครับ7นะครับ7ครั้งคูณ7นะครับ หลักหมื่น1ครั้งหลักหน่วยคูณ3หลัก10ล่าง1ครั้งนะครับ หลัก10เลขหน้าครั้งที่1 3ครั้งคูณ3นะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1คูณ3หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ ได้เท่าไหร่ให้มาบวกคงที่3นะครับ บวกคงที่3นะครับ ตัวนี้ก็จะ6 7 42นะครับเอาเฉพาะตัวท้ายมันคือเลข2เนาะเดี๋ยวแอดเขียนไว้ก่อนเลข2อันนี้0นะครับ ตัวนี้2 3เป็น6เนาะ ตัวนี้เป็น3นะครับตัวนี้เป็น0เนาะ แอดไม่ได้เขียนนะครับ3 3เป็น9นะครับตัวนี้ก็เป็น0ตัวนี้เป็น9นะครับตัวนี้เป็น8มาบวก2ตัวนี้เป็น0เนาะ2บวก6เป็น8นะครับ8บวก3เป็น11ก็ได้1เนาะ1บวก9เป็น10ได้0 0บวก9เป็น9 9บวก8ก็เป็น17ก็ได้7นะครับตัวท้าย คือเลข7นะครับ7บวก3นะครับก็ได้0นั่นเองงวดนี้นะครับ ที่มาของเลข นี้นะครับนี่ คือเลข7นะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็ได้เด่นตัวเดียวคือเลข0นะครับผมก็ลองนำไป ฝึกคำนวณดูนะครับนี่ฝึกคำนวณดูได้ตามแอดนะครับว่าจะได้ตัวเลขนี้หรือเปล่านะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดก็มีสูตรมาฝากเพียงเท่านี้นะครับผม